นเขา โอเคเนี่ยก็แปลว่า ทั้ง มือหรือกายกรรม ก็ไม่เป็นเหตุ ทั้งความคิดคือมโนกรรม มันก็ไม่เป็นเหตุ ทั้งวจีคำพูด มันก็ไม่เป็นเหตุ เห็นไหมครับ ไหวไหมครับ ไอตัวมโนเนี่ยนะ ถ้าบอกว่า มโนคือความคิด คิดไม่ดี กับเขา มันก็ตามมาด้วยพูดไม่ดี มันก็ตามมาด้วยทำไม่ดี มันจะลิงก์กันครับ หยุดให้ได้สิครับ คิดไม่ดีได้ เพราะมันอยู่กับตัวเรา แต่ห้ามเด็ดขาดพูดและการกระทำ เห็นไหมครับ ตรงนี้ใช้เวลาใคร่ครวญนานๆหน่อยครับท่าน รู้จักกับลุงก็ใช้เวลาใคร่ครวญนานๆหน่อย